สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ ChillChillSecurity by SECPlayground ครับ อันนี้เป็น episode ของ Security Vocabulary นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Living off Security Tool นะครับ จริงๆ เราเคยพูดถึงเรื่องของ Living off the Land หลาย ๆ อัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bash ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อี เอส เอ็กซ์ ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Domain และก็อื่น ๆ อีกมากมายนะครับ แต่วันนี้จะเราพูดถึงเรื่องของตัว โปรเจกต์ชื่อว่า Lost นะครับ คือเขาพยายามตั้งชื่อให้มันดูสวยแหละ ก็คือ Living off Security Tool นะครับ แล้วก็คือ Living off the Land Security Tool นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว list ตรงส่วนนี้นะ เป็นตัวของการใช้เครื่องมือเพื่อจะทำการ bypass ตัวของ security control ต่างๆ นะครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่งคุณมีตัวของแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในเชิงของ security ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะใช้หมายถึงว่า threat actor นะครับ อาจจะใช้ช่วงพวกของเครื่องมือเหล่านี้ในการที่จะโจมตี เพื่อจะทำการ execution หรือว่าจะทำการ bypass ต่างๆ นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่ตัวแรกก็คือเรื่องของ Defender นะครับ อ่ะอันนี้คือยกตัวอย่างของตัว Microsoft Defender นะครับ Microsoft Defender เองเนี่ยมันก็จะมี part ที่ exclude อยู่ ก็คือหมายถึงว่าไม่ตรวจสอบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ ใน part นี้เนี่ยมันสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ โดยใช้ตัวของคำสั่ง การหาตัวของไฟล์ path นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไฟล์ path ที่เป็น malware เนี่ยไปวางไว้นะครับ แล้วทำให้กลายเป็นว่า path ที่อยู่ในตรงส่วนนี้ก็จะทำให้หลบเลี่ยงไม่ถูกตรวจจับได้นะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือตัวของ Wazuh นะครับ Wazuh เนี่ยเป็นตัวของเครื่องมือที่เป็นลักษณะของคล้ายๆกับ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ก็คือมีการมอนิเตอร์เรื่องของพวก endpoint แล้วก็ workload ต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับที่ตัวของเอ่อตัวของ Wazuh Server นะครับ ประเด็นคือตัวของ Wazuh เนี่ยมันมีฟีเจอร์ในการที่จะสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งตัวของแอปพลิเคชัน หรือรันตัวของคำคำสั่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้กลายเป็นว่าตัวของ Threat Actor เนี่ยใช้มันเพื่อในการโจมตีเข้ามาแทนนะครับ ซึ่งไอตัวส่วนนี้ทำให้เอ่อเรามองว่าเป็นพฤติกรรมปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ กลายเป็นว่าตัวของ Wazuh เอ่อเป็นการถูกใช้งานจาก Threat Actor แล้วก็ใช้เพื่อทำการฝังตัวเข้าไปในองค์กรนั่นเองนะครับ อันนี้คืออีกตัวอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Velociraptor ครับ Velociraptor ก็จะเป็นตัวของการมอนิเตอร์เรื่องของพวกการทำงานต่างๆนะครับของเครื่องนะครับ ซึ่งมันจะใช้ส่วนที่ชื่อว่า Velociraptor Query Language นะครับ วี คิว แอล นะครับ ทีนี้ในตัวของทางฝั่ง Velociraptor เองครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้เพื่อทำการ execution ตัวของคำสั่งได้นะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยใช้ตัวของ Velociraptor Client Collect นะครับ แล้วก็ตามด้วย parameter command ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเรื่องของการรันคำสั่ง ก็ Threat Actor สามารถใช้ Velociraptor ในการรันคำสั่งได้ เมื่อตัวของการตรวจสอบจะพบว่าการตรวจสอบดังกล่าวเป็นแค่การทำงานของ Velociraptor แต่จริงๆแล้วถูกใช้ในการ Threat Actor ในการโจมตีนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ Living off Security Tool นั่นเองนะครับ โอเค episode นี้สั้นๆประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ